สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนจากประเทศออสเตรียนะคะ หวังว่าพี่น้องคงจะสบายดีเนาะจ้า หลังจากที่อากาศร้อนมาหลายมื้อติดต่อกันเนาะจ้า มื้อนี้ตอนแลงก็มีฝนตกมาแล้วจ้าพี่น้อง ร้อนเอาหลายตกแลงมาฝนก็เลยเทกระหน่ำลงมาเทิงพายุเทิงลมเนาะจ้า ก็บรรเทาความร้อนไปได้นิดนึงเนาะจ้า ช่วงเช้าๆอากาศก็สิแบบนี้เลยจ้าพี่น้องแดดจ้า แต่ที่บ่เปลี่ยนแปลงก็คือบรรยากาศสุดยอดเลยจ้า มื้อนี้คุณสามีกับพี่กาวพากันตื่นแต่เช้าไปว่ายน้ำอยู่คลองน้ำนะจ้าพี่น้อง อยู่กับฝรั่งน้อยก็เลยพาจินกับกายาไปย่างแล้วก็แวะเล่นสนามเด็กเล่นกันเนาะจ้า แล้วแล้วก็กลับมาบ้านมาหดสวนหดโน่นนี่นั่นเนาะจ้า สวนก็บ่ทันมีเวลาเข้าไปเคลียร์จักเที่ยเลยจ้า อยู่ก็ปล่อยไว้แบบนั้นล่ะ สิ้นเดือนนี้ก็สิเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงแล้วเนาะจ้า อากาศหนาวก็สิเริ่มมาอีกแล้ว อันนี้ก็สิเป็นพริกที่เราปลูกนะจ้า ก็มีหลากหลายสายพันธุ์ค่ะ พอได้เก็บกินเนาะจ้าพี่น้อง หลังมื้อนี้ตอนเที่ยงพ่อบ้านเฮ็ดสปาเกตตีเนาะจ้า หลังจากกินสปาเกตตีกินข้าวเที่ยงแล้วเราก็มาเล่นอยู่บ้านพ่อปู่แม่ย่า พาลูกๆมาว่ายน้ำเนาะจ้า เพราะว่าอากาศร้อนแรงอบอ้าวคักจ้า กำลังเล่นอยู่สวนหลังบ้านฝรั่งน้อยก็ลงแช่น้ำในสระเมิดมื้อเนาะจ้า นี่สิเป็นต้นแอปเปิลอีกฝั่งหนึ่งนะจ้า ตรงนั้นจะเป็นต้นลูกเกด แล้วก็อีกหนึ่งจะเป็นต้นแอปเปิล อันนี้ก็จะเป็นต้นองุ่น องุ่นดกคัก แต่ตาสะออนคักเนาะจ้า คือมีแต่พวงแน่นๆ แล้วก็ลูกสวยๆทั้งนั้นเนาะจ้า ปกติพ่อปู่เลาสิใส่อั่นที่ห่อคลุมไว้บ่ให้แมลงมากวนเนาะจ้า ฝรั่งน้อยนางก็แช่น้ำอยู่ในสระว่ายน้ำนั่นล่ะจ้า บรรยากาศในสวนก็สิประมาณนี้เนาะจ้า เราก็อยู่ตั้งแต่บ่ายจนว่าจะค่ำพู้นเนาะจ้า แต่ว่าหน้าร้อนพระอาทิตย์จะตกดินช้าเนาะจ้า เกือบๆจะสามทุ่ม เวลาช่วงเวลากลางวันก็สิยาวนานกว่าช่วงเวลากลางคืนเนาะจ้า แม่ย่าบอกว่าตามเวลาปฏิทินวันที่ยี่สิบสามกันยาก็สิเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงอย่างเป็นทางการเนาะจ้า แม่ย่าว่าแม่ย่ามักอ่าฤดูใบไม้ร่วง เพราะว่ามันสิได้เห็นใบไม้เปลี่ยนสีแล้วก็อากาศบ่ร้อนจนเกินไปเนาะจ้า อยู่มักฤดูใบไม้ร่วงแล้วก็ฤดูใบไม้ผลิ ฤดูร้อนนี่ก็ชอบอยู่จ้า แต่ถ้าร้อนเกินไปก็บ่ไหวเนาะจ้า ถ้าอากาศร้อนเกินไปเราก็บ่สามารถขึ้นไปเทิงภูเขาได้เนาะจ้าพี่น้อง อยู่ก็อยากไปย่างเขาย่างหยังจั่งซี้แหมจ้า อันนี้ก็จะเป็นองุ่น องุ่นสีม่วงนะคะ รสชาติก็ยังเปรี้ยวอยู่ คือพ่อปู่เลาจะปลูกเป็นแถวสองแถวเนาะจ้า ฝั่งขวามือนี่จะเป็นอ่าองุ่นสีเขียว สีเขียวหรือสีขาวก็บ่รู้จ้ะพี่น้อง อันนี้นะจ้า แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นองุ่นเวลาสีม่วงเวลาเขาสุก ก็จะเป็นสีออกดำๆนะจ๊ะ ประมาณสิ้นเดือนเฮาก็สิได้เก็บองุ่นมาเฮ็ดน้ำองุ่นแล้วเนาะจ้ะ ส่วนสีม่วงนะพ่อปู่เลาสิเอาไปเฮ็ดแยมเนาะจ้ะ เฮ็ดแยมส่วนหนึ่งแล้วก็ส่วนที่เหลือจะเก็บไว้ทำน้ำองุ่นจ้ะ ส่วนเก็บกินสดๆก็มีบ้าง แต่คงบ่ทัน อันนี้จะเป็นต้นกล้วยที่อยู่แยกออกกอออกมาปีที่แล้ว ปีนี้ก็งามขึ้นมาอีกแล้วเนาะจ้าพี่น้อง อันนี้ก็เป็นต้นแอปเปิลอยู่ในสวนหลังบ้านอยู่ อันนี้เป็นต้นฟักทองนะจ๊ะพี่น้อง เห็นว่าเครือเขาอยู่จะปล่อยให้เลื้อยไปตามพื้นยาวมาเลยเนาะจ๊ะ เพราะว่าอยู่บ่มีหัวหรือว่าไม้เฮ็ดให้เขาเลื้อยได้เนาะจ๊ะ เขาก็สิเลื้อยมาตามสวนแบบนี้เนาะจ๊ะ มื้อนี้อยู่ก็สิเข้าสวนมาเฮ็ดยำมาม่าเนาะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งว่าเราสิได้ผักอิหยังมาเฮ็ดยำแหน่จ้าพี่น้อง ตกแลงมามืดฟ้ามืดมัวมาเลยจ้าพี่น้อง คือฝนจะตกนี่ล่ะจ้า อยู่ก็สิมาเก็บพริกก่อน พริกอันนี้เผ็ดน่าดูเลยจ้าพี่น้อง พันธุ์อิหยังก็บ่รู้ เพราะว่าพ่อบ้านซื้อมาทางอินเทอร์เน็ตนะจ๊ะ นางก็เอามาปลูก เพราะว่าพ่อบ้านแกก็มักกินเผ็ดคือกันเนาะจ้า เขาก็เริ่มสุกแหน่แล้ว ส่วนอันนี้ก็เป็น อันนี้ก็เผ็ดสุดยอดเลยจ้า ตะมุตะมิ จะเป็นลูกเล็กๆเองนะจ๊ะพี่น้อง ส่วนพริกไทยอยู่ก็มีอยู่ต้นหนึ่งนะจ๊ะ แต่ก็ยังบ่ทันสุกนะจ๊ะ เฮาก็สิเข้าสวนไปสำรวจป่าผักกันเนาะจ้าพี่น้อง หญ้าก็สิหลายคัก พ่อบ้านว่าหญ้ามันหลายโพด มีเวลาก็ค่อยเฮ็ด บ่มีเวลาก็บ่ต้องเฮ็ด หรือว่าปล่อยไปเลย เพราะว่าอีกบ่ อีกบ่โดนก็สิหนาวแล้วนะจ๊ะ เพราะว่าปลูกหยังเพิ่มคงจะบ่ทันได้กินแล้วจ้าพี่น้อง นอกจาก นอกจากว่าสิปลูกสลัดหรือว่าปลูกหยังอยู่ในบ้านผักเนาะจ้า เวลาอากาศหนาวมากก็ยังอยู่ในบ้านผักเขาจะได้อุ่นอยู่เนาะจ้า อยู่ก็สิไปเก็บผักหอม มีผักหยังแหน่ มีแครอทเนาะจ้า ผักชีนี่ก็สิเป็นอ่า บะเขือเทศที่อยู่ในบ้านผักของอยู่เองเนาะจ้า บะเขือเทศปีนี้ขี้ร้ายคักจ้าพี่น้อง ผลผลิตบ่ดีเลย เราก็จะมาเก็บมุมนี้ก็สิเป็นถั่วนะคะ ทุกคน ถั่วแขกอยู่ก็จะเอาไปใส่ยำแหน่เนาะจ้า คือมีผักหยังอยู่ก็สิเก็บผักโน่นนี่นั่นไปรวมๆกันเนาะจ้า อากาศก็มืดมืดจ้าพี่น้อง ครึ้มมาแล้วฝนก็สิตก อันนี้ก็สิเป็นลูกโทงเทงฝรั่งเนาะจ้า ภาษาอังกฤษว่าอีหยังอยู่ก็บ่รู้แล้วจ้าพี่น้อง อยู่ลืม ภาษาเยอรมันว่าอีหยังบุ ออกเสียงบ่ถูกก็สิผิดเพี้ยนไปเนาะจ้า เป็นอันว่าเอิ้นว่าโทงเทงฝรั่งก็แล้วกัน ลูกเขาจะเปรี้ยวๆ สุกแล้วเปิดออกมาก็สิเหลืองๆแบบนี้ เปรี้ยว แบบบ่เปรี้ยวคัก เปรี้ยวอมหวาน แซ่บอยู่มักคักจ้า นี่ก็มีอยู่ต้นหนึ่ง ก็สิเก็บไปให้ฝรั่งน้อยกับพี่กาวเนาะจ้า เพราะฝรั่งน้อยกับพี่กาวมักกิน เก็บผักทันเสร็จเรียบร้อยดีแล้วจ้าพี่น้อง ลมฝนมาจ้า พายุเข้า ช่วงนี้ปิดเทอมพ่อบ้านก็บ่ได้ไปเฮ็ดงานสองเดือนเนาะจ้า พี่กาวฝรั่งน้อยก็พากันอยู่บ้านเหมือนเฮาก็เลยมีเวลาได้อยู่นำกัน ยี่สิบสี่ชั่วโมงเนาะจ้า แต่พี่กาวส่วนใหญ่จะออกข้างนอกซะหลายกว่าเนาะจ้า ได้ผักได้หยังมาเฮาก็สิมาล้างผักหั่นเนาะจ้า บัดทีนี้สิเฮ็ดยำมาม่าค่ะ ตอนแรกอยู่ก็สิเอา มาม่าไปลวกนะคะ ใส่กับผักบุ้ง ผักบุ้งยุก็เก็บมาจากในสวนนั่นล่ะจ้า ลวกเสร็จก็เอาฮอทดอกที่เฮาซอยๆนะจ๊ะไปลวกคือกัน แล้วก็เอาของทะเลต่างๆนี่ล่ะจ้า ยุไปได้มาจากห้างแถวๆบ้านเนาะจ้าพี่น้อง เป็นของทะเลแช่แข็ง อันนี้ก็เป็นการทำครั้งแรกนะคะทุกคน ยุไปเห็นอยู่ใน YouTube นะจ๊ะ ยุบ่มีน้ำปลา ยุจะใส่ซอสฝาเขียวหรือว่าซีอิ๊วขาวก็ได้เนาะจ้าพี่น้อง แล้วก็บีบบักนาว เอาน้ำตาลใส่ลงไปเนาะจ้า ทำตามวัตถุดิบที่เรามีเนาะจ้าพี่น้อง บ่ได้ฟิกฟิกร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ใส่น้ำจิ้มซอสไก่ แล้วก็ใส่ปลาร้าลงไปเนาะจ้าพี่น้อง แล้วก็คนๆให้ส่วนผสมเข้ากันเนาะจ้า แล้วก็ใส่เครื่องปรุงบักเครื่องปรุงมาม่าเนาะจ้า ใส่เครื่องปรุงมาม่าลงไป แล้วก็ใส่อีกอย่างอีกล่ะพี่น้อง คนๆให้เข้ากัน แล้วก็ใส่พริกที่เฮาตำจ้า พริกที่อยู่เก็บมาจากในสวนนะจ้าพี่น้อง แล้วก็ใส่ทุกอย่างที่เฮาลวกไว้เนาะจ้า แล้วก็คนให้เข้ากัน ให้เครื่องมันเข้ากันเลยนะคะ ด้วยความอยากกินเนาะจ้าพี่น้อง อยู่ต่างแดนอยากกินอะไรก็ต้องทำเอง วัตถุดิบวัตถุดิบต่างๆกะดัดแปลงเอาจ้า แล้วก็ใส่ทุกอย่างลงไป อยู่กะหั่นถั่วน้อยๆนะจ๊ะ หั่นถั่วแล้วก็มีเม็ดข้าวโพดแน่ แล้วก็ใส่เส้นมาม่า แล้วก็ผักบุ้งที่เราลวกลงไป แล้วก็คนๆให้เข้ากันนะคะทุกคน มะเขือเทศหอมหัวใหญ่ ผักเขาก็ใส่ลงไป แล้วก็สิได้ยำมาม่าหน้าตาประมาณนี้ละจ้า ถามว่าแซ่บบ่ สำหรับอยู่นะแซ่บเติบ แซ่บหลายจ้าพี่น้อง ส่วนคุณสามีกับอันฝรั่งน้อยพากันกินขนมปังเนาะจ้า อยู่กับพี่กาวก็พากันกินยำมาม่าถ้วยนี่ละจ้าพี่น้อง สองคนกินหมดเลย ที่อยู่ว่าใส่พริกหลายก็เพราะว่าน้องกาวกินเผ็ดเผ็ดบ่ได้เนาะจ้ากินข้าวกินน้ำแล้วเฮากะมาอาบน้ำก่อนนอนนะคะทุกคน ก็เฮากะสิลงครีมบำรุงตัว night cream ที่อยู่ใส่ก็จะเป็น night cream ของ The Best เนาะจ้านี่เป็นครีมบำรุงก่อนนอนบำรุงให้ผิวฉ่ำอิ่มเงาผิวสุขภาพดีเนาะจ้าแล้วก็ลดสิวฝ้ากระกะซอยได้ให้จางลงจ้าส่วนตัวสีเขียวนี่จะเป็นมาสก์นะจ้าอยู่จะใส่สัปดาห์ละ สองถึงสี่ ครั้งนะจ้าเป็นมาสก์เข้มข้นอาหารผิวนะจ้าบอกทิ้งไว้ตื่นขึ้นมาค่อยล้างออกเฮ็ดให้ผิวฉ่ำอิ่มเงาสุขภาพดีนะจ๊ะสำหรับใครที่สนใจก็ทักข้อความเพจหรือตามลิงก์เพจที่อยู่ให้ไว้ได้จ้า